สวัสดีค่ะ เย็นนี้พามาชมดอกว่านสี่ทิศอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Sweet Lion นะคะ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ ออกดอกในไทยเราได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าออกดอกที่ประเทศเขานะคะ จะมีความหนาวเย็นนะคะ ดอกสีเขาก็จะเข้มสดนะคะ ออกดอกออกมาในเมืองไทยเราก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็จะต่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะเมืองไทยเราร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ดอกเล็กแต่ให้ดอกดกนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ Sweet Lion นะคะ ช่อแรกนะคะมาให้6ดอกนะคะ ผสมไม่ติดนะคะ ก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ จะเป็น เพราะฝนตกก็ได้นะคะ ก็เลยผสมไม่ติด อันนี้คือเกสรตัวผู้นะคะ ตัวขาวๆยาวๆนะคะ มีอยู่ 5-6 ตัวนะคะ วันนี้บานเป็นวันแรกนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเลยนะคะ ส่วนตัวขาวๆนี่คือเกสรตัวเมียนะคะ ยาวกว่าพวกนะคะ เดี๋ยวเวลาถึงเวลาเขาจะให้เราผสมเกสรเขาจะชูขึ้นมานะคะ เป็น3แฉก นี่3แฉกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำเมือกๆตรงปลายนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องรอแมลงรอผึ้งมาผสมให้เลยนะคะ เราสามารถนำขนฟูๆเหลืองๆนะคะ มาจิ้มที่เกสรตัวเมียได้เลยนะคะ แล้วเขาจะตั้งท้องให้เรานะคะ แบบนี้นะคะ ตั้งท้องแล้วเขาก็จะมีเมล็ดมาให้เราเพาะขยายพันธุ์นะคะ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ Sweet Lion นะคะ ให้ดอกดกนะคะ หัวว่านสี่ทิศนะคะ เหมือนหัวหอมใหญ่บ้านเรานะคะ หัวหอมใหญ่ นี่ที่ฝังอยู่ในดินนะคะ แล้วก็ชูช่อดอกมาให้เราชมที่สวยนะคะนี่นะคะ เวลาหมดดอกนะคะ สมมุติถ้าเราผสมเกสรติดนะคะ เรารอมีเมล็ด เราเก็บเมล็ดแล้วนะคะ เราก็สามารถนะคะ ใส่ปุ๋ยในกระถางได้เลย แล้วก็บำรุงดูแลต่อได้เลยนะคะ บำรุงสักพักหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ หัวนี้เป็นสายพันธุ์นี้นะคะ เราสามารถมาผ่าขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนหัวเขาได้อีกนะคะ เราจะได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ การขยายสายพันธุ์นะคะ ด้วยผสมเกสรก็ได้นะคะ ให้มีเมล็ดให้เราเพาะขยายพันธุ์ แล้วก็ผ่าที่หัวก็ได้ให้ติดแกนข้างล่างนะคะ สวยมากๆนะคะ กล้วยฝากกดติดตามที่เพจด้วยนะคะ เพจว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ เพจนี้ก็จะลงแต่ว่านสี่ทิศนะคะ ก็จะใส่สาระ ให้มากๆหน่อยนะคะ เกี่ยวกับว่านสี่ทิศ เพราะว่านสี่ทิศนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ กล้วยก็พยายามเก็บภาพเก็บวิดีโอสวยๆนะคะ แล้วก็สร้างเพจขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้บันทึกความทรงจำไว้นะคะ แล้วก็ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ที่สนใจนะคะ ดอกว่านสี่ทิศ ช่วยได้มากได้น้อยก็ ยังดีนะคะ ยัง มาแบ่งปันนะคะ ก็จะให้เต็มร้อยเลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็ทำหลายตัวหลายอย่างนะคะ มาเก็บข้อมูลให้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็พูดถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ไม่ได้เก่งเสมอไปนะคะ เพราะว่าเรียนรู้ไปด้วยนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ว่านสี่ทิศ ใครปลูกก็จะให้โชคแก่ผู้ปลูกนะคะ เบอร์ ID Line นะคะ เบอร์ 099 นะคะ 305 6062 นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยเล่นกันได้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ